สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยสำหรับการใช้เสียงประชาสัมพันธ์นี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับค่ะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่อยู่บริเวณโซนเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์แห่งนี้ค่ะ วันนี้จะเจอกันค่ะสำหรับกิจกรรมพิเศษเลยนะคะที่ Gym Monkey นั่นเองค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าเอ๊ะยิมของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าคุณเจอเจอสตาร์บัคแล้วนะคะเดินตรงดิ่งไปที่โซนวิลล่ามาร์เก็ตค่ะ ขึ้นไปบริเวณโซนชั้นสองนะคะเจอเจอกับ Gym Monkey แน่นอนนะคะ แล้วต้องบอกว่าวันนี้ค่ะรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยคือได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนเลยนะคะ ที่ยิมของเราในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเปิดโอกาสแล้วค่ะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่เคยเข้าฟิตเนสเลย แต่ว่าอยากลองดู อยากจะลองเล่นเครื่องเล่นสักหนึ่งเครื่องดูนะคะ วันนี้หรือว่าได้ทุกเครื่องเล่นเลย ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้เปิดโอกาสแล้วค่ะ ลงทะเบียนด้านนี้ฟรี แล้วก็ทดลองเล่นด้านบนฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ยิมของเราอยู่โซนด้านในวิลล่ามาร์เก็ตชั้นสองค่ะ ถ้าคุณจอดรถแล้วบริเวณโซนด้านข้างเนาะอาจจะเดินขึ้นไป survey สักนิดนึงก่อนก็ได้ เพื่อแบบว่าดูบรรยากาศนิดนึงแต่รับรองเลยนะคะว่า คุณจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าภายในวันนี้นะคะ ภายใน Gym Monkey ของเราเนี่ยก็คือมีทั้งเครื่องเล่นนะคะ หลากหลายเครื่องเล่นเลยรองรับแม้กระทั่งแต่สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยชอบแบบหนักๆเลยเตะต่อยมีมวยด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเต้นซุมบ้าด้วย เอาใจนะน้องๆบางท่านบอกว่าชอบแบบคลาสสำหรับการเต้นมากๆเลย วันนี้ค่ะที่ Gym Monkey เนี่ยนอกเหนือจากจะมีในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ เน้น body สัดส่วนต่างๆแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะคุณสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นคลาสไหนก็แล้วแต่ค่ะ หรือท่านไหนนะคะบอกว่าอยากจะติดต่อสอบถามแบบหลังไมค์ได้ไหมได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะที่ แอท Gym Monkey ได้เลยหรือว่า Facebook นะคะ ใครเล่น Facebook อยู่แล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยที่แฟนเพจของเรานะคะ Gym Monkey Thailand นั่นเองนะคะ search เนี่ยคุณก็จะเจอเจอหน้าแฟนเพจ Facebook เนาะรวมถึงค่ะ มีคำแนะนำดีๆด้วยจากโค้ชของเราจากเทรนเนอร์ของเรานะคะยิ่งถ้าคุณได้ฟังแล้วเนี่ยสามารถแบบเฮ้ยลองออกเล่นๆดูที่บ้านแล้วพอติดใจเนี่ยก็ต้องมาที่ยิมแล้วล่ะค่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราที่ Gym Monkey เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรียนเชิญเลยแล้วกันค่ะสำหรับท่านไหนเพิ่งเดินทางมาถึงนะคะอาจจะเดินมา survey ด้านหน้า รับใบโปรโมชั่นค่ะ รับใบ leaflet ด้านนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็จะมีใบ leaflet แบบนี้นะคะ Gym Monkey สมัครก่อนใครได้แล้ววันนี้ค่ะ ฟรีในเรื่องของผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลด้วยส่วนตัวเลยคุณได้เทรนเนอร์ส่วนตัวแน่นอนนะคะวันนี้นะ และยังไม่พอด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ อยากเป็น member กับเรา ฟรีในเรื่องของการตรวจวัดสุขภาพพร้อมกับมวลแบบมวลกล้ามเนื้อที่ต้องวัดกันด้วยนะคะ ด้านนี้นะ หรือท่านไหนอยากจะสมัครแพ็กเกจค่ะ วันนี้เรามีแพ็กเกจด้วยนะคะสำหรับแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเอ่อ personal home trainer นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมี สามสิบหก session เลย คุณสมัครตอนนี้เนี่ย สามสิบหก session แต่ว่าเราฟรีให้คุณนะคะ ในเดือนแห่งความรักแบบนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้เนี่ยก็ชวนคนข้างๆนะคะเชิญคนในครอบครัวของคุณค่ะ ออกกำลังกายเพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้เลยเนี่ยที่ Gym Monkey ค่ะ ฟรีไปเลยอีก สิบ session ทันทีเลยนะคะ วันนี้เนี่ยใครที่สนใจนะ อยากจะขึ้นไปออกกำลังกายด้านบนละ หรือว่าอยากจะไปทดลองเล่นฟรี วันนี้เนี่ยไปกันได้เลยนะคะ walk in ไปได้เลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเราเนี่ยก็จะมีทุกช่องทางเลยมีchannel ด้วยผ่านช่องทาง YouTube นะคะเผื่อสนใจเนี่ยจะเข้าไปดูเทรนเนอร์ก่อนก็ได้อ่าว่าเทรนเนอร์เนี่ยเป็นประมาณนี้นะ มีการใช้เครื่องเล่นมีการแบบใช้สัดส่วนแบบไหน หรือว่าคุณอยากได้ ในเรื่องของแบบ body weight นะคะ ก็มีในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อยากได้สัดส่วนไหนลองสอบถามได้เลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ท่านไหนบอกว่าเพิ่งจอดรถมาถึงก็วันนี้นะก็แวะมาหาพวกเราได้เลยนะคะที่ Gym Monkey นั่นเองจ้า